อ่าเช้าของ วันที่หนึ่งมกราสองห้าหกเจ็ด แดดแจ่มเลยมื้อนี้แจ่มใสเลยพี่น้อง แจ่มใสเลยมื้อนี้ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงสามสิบเอ็ดนาทีเนาะอยู่ หนองปลาไหลเมืองพัทยาชลบุรี แดดแจ่มใสมื้อนี้ฟ้าโปร่ง บ่มีขี้ฝ้าจักเม็ดเลยพี่น้องเอ้ย ฟ้าเปิดครับมื้อนี้ ขี้ฝ้าก้อนเดียวก็บ่มี ปีใหม่ก็ ม่วนแล้วเนาะ ลบมาแต่ทำงานลบมาแต่บ้านแล้วบัด เริ่มสิทยอยโอ้บ่แม่นเว้ย มื้อนี้วันที่หนึ่งกินกันแล้วเนาะแม่นบ่ ผู้มักกินหวา กินข้าวกินน้ำกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องแล้วผู้ได้เมือบ้าน ทำบุญรดน้ำมนต์ไปซั้นติเนาะ อยู่บ้านผมก็หลวงพ่อสุพัฒน์แหล้ว หลวงพ่อสุพัฒน์เตชะพโล วัดป่า วัดป่าประชาสามัคคีบ่ฮึ วัดบ้านหนองขาม หลวงพ่อสุพัฒน์เตชะพโล หลวงพ่อสุพัฒน์เตชะพโล เก่งได้หลวงพ่อนี่ เราสิแปดสิบแล้วมั้ง สิแปดสิบแล้วเด้ใกล้ละ เก่ง เก่ง พระแท้พระแท้แห่งอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลครับ บ้านวัดป่าบ้านหนองขามเนาะ ผมบ่ค่อยได้เมือบ้านก็หลงไปนี่แหละล่ะปกติก็สิไป หาแต่เลาล่ะ วัดป่าประชาสามัคคีนี่แหละครับถ้าจำบ่ผิด เบิ่งใน YouTube เบิ่งใน Google ก็ได้อยู่ในกลุ่ม กลุ่มหลวงพ่อสุพัฒน์เตชะพโล เหรียญเลานี่แน่นอนนะครับเหรียญ เหรียญตะกรุดเลา เฮ็ดให้ทหารภาคใต้ เฮ็ดให้ทหารชายแดน <coughs> เหรียญนี่ทหารเขามา <coughs> ทหารเขามาขอให้เลาเฮ็ดให้นะ บ่มีเป็นหยัง หลวงหลวงพ่อนี่เลาเป็นลูกศิษย์เอกของหลวงปู่เจียมวัดสักกะเทียม หลวงปู่เจียม อติสโลบ่หลวงปู่เจียม ติสโล วัดวัดบ้านกระเทียมจังหวัดสุรินทร์ โอเค พรใดก็บ่บ่ประเสริฐส่ำการ การการการคิดดีทำดีพูดดีเนาะพี่น้องเนาะ ทำใดก็บ่ประเสริฐ พรอันใดก็บ่ประเสริฐส่ำนี้แหล้วคิดดีพูดดีทำดี ได้ผลดีแน่นอนเนาะ เที่ยวบนบานศาลกล่าวเที่ยวไปขอพรหม้องหั้นหม้องนี้ ถ้าเราบ่มีบุญเก่าแล้วมันบ่สำเร็จดอกครับสำเร็จยาก การขอพรสิสำเร็จได้เราต้องมีบุญเก่านำเดะ เราต้องเฮ็ดต้องสร้างไว้ เราต้องมีบุญน่ะนะ ส่ำว่าเราไปแลกเปลี่ยนเอานะ ไปซื้อ ข้าวของเครื่องใช้ ส่ำเราไปแลกเปลี่ยนเอา เรามี เรามีของไปแลกเราจั่งได้สำเร็จ ส่ำโอ้ขอให้ปีนี้ให้ผู้ข้ามีรถมีลามีบ้านมีช่องเด้อ ถ้าเราบ่มีเงินเราก็บ่บ่มีเดะ ส่ำกันกับเราบ่มีบุญนี่ อืมบุญแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ถ้าบุญบ่ทันให้ผล ถ้าบุญบ่ทันให้ผลนี่ส่ำบักม่วงบ่ทันออกหมากนี่ ส่ำบักม่วงบ่ทันออกลูกนี่ แม่นสิไปบนบานศาลกล่าวจั่งใดมันบ่ถึงยามมันออกลูกมันก็บ่ออกเดะ มันเป็นจั่งซี้ในเรื่องของบุญนี่ มันบ่ได้สุกทันทีทันใดเดะ แล้วก็บ่แม่นว่าทำทำปุ๊บ สิขอปั๊บ มันก็บ่สำเร็จส่ำเราปลูกบักม่วง ส่ำเราปลูกผลไม้ส่ำเราปลูกข้าวปลูกน้ำแม่นบ่ปลูกแล้วมันก็มีเวลา มีเวลาของมันน่ะนะ มีเวลาให้ดอกออกผลมีเวลาสุกของมันอยู่ ฉันใดก็ฉันนั้นครับ บุญก็เป็นแนวนี้ล่ะ อั่นผมบ่ได้เว้าเองเดะผมเว้าตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผมมา หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุงหลวงพ่อสมภพโชติปัญโญแล้วก็ ครูบาอาจารย์อีกหลายองค์หลวงพ่อคึกฤทธิ์ วัดนาป่าพง โอ้ยหลายหลวงพ่อ หลวงพ่ออินทวาย หลวงปู่ซ่า แล้วก็ พระพุทธเจ้าแหล้วครับ ผม ฟังดูแน่นะ บุญก็คือจั่งซั้นล่ะเพิ่นว่า ทำปุ๊บก็สิกินดิบเลยก็บ่ได้เดะ เอ่อทำปุ๊บสิให้ออกลูกปั๊บมันก็บ่ได้เนาะ มันก็ฉันใดก็ฉันนั้นล่ะคือกันครับอุปมาอุปไมยแล้ว วัดกระทิงลายเนาะครับนะนาเกลือ พัทยา โรงเรียนพัทยาหนึ่งโรงเรียนเมืองพัทยาหนึ่ง ฝั่งขวามือก็เป็น วัดอิหยังอ่ะ มูลนิธิเผยแพร่ วัดหยังบุล่ะ ขี่ผ่านแทบทุกมื้อแต่ว่าบ่เคยจำ สมองน้อยผมเป็นคนสมองน้อย เมมโมรีต่ำโรงพยาบาลจิตตภาวัน อ่า ปีใหม่ก็คิดดีทำดีเนาะครับเนาะ คิดดีทำดี ผลออกมาจั่งสิดี ผลออกมาจั่งสิดี อดีตผมก็เคยเละเทะมาคือกันล่ะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างแนวบ่ดีผมเอาเบิด ทุกมื้อนี้ผมก็เลิก ละเลิกไปหลายอย่าง แต่ว่าก็บ่ทันบริสุทธิ์ดอก แต่ว่าก็ถือว่าก็ชีวิตก็ดีขึ้น อั่น ถ้าเราแนว เอาแนวบ่ดีออกมา ออก ออก ออกมาจาก ออกมา ออกไปจากตัวเรานี่มันก็ มันก็สิใสขึ้นเรื่อยเดะ สิสว่างขึ้นเรื่อย ขาวขึ้นเรื่อยนะ จิตใจก็สิสด จิตใจก็สิสว่างไสว ความคิดความอ่านก็สิคล้ายคล้ายว่ามันสิ มันสิเห็น มันสิเห็น มัน โอ้ อธิบายแนวใดวะ เว้าบ่เก่งปานใด ก็สิเห็นแบบมัน มันก็สิรู้สึกว่า บ่ได้ตาสว่างอะนะ มันสิเป็นตาสว่างอะนะ คล้ายคล้ายว่ามันสิ ชีวิตก็สิดีขึ้นน่ะ ถ้าเอาแนวบ่ดีออกจากชีวิต แต่ว่าถ้าเรายังหมกมุ่นอยู่กับสิ่งบ่ดีนี่ เราก็ได้แต่เว้า แต่ว่าจิตใจเราบ่ได้ จิตใจเราบ่ได้รู้สึกแบบนั้นได้นะ แต่ว่าถ้าเรา เราลดละเลิกได้อีหลีแล้ว แท้แท้แล้วนะ ใจเรานี่สิ สิรู้ สิรู้ สิสัมผัสได้นะ สาธุโมทนาสาธุ พระเพิ่นมาบิณฑบาต สาธุเด้อ โมทนาสาธุในบุญนำ โอ้ย โอ้ย คิด คิดบ่ทันว่าหั้น แนวใส่บาตรบ่มี เอาปัจจัยไปใส่ให้เพิ่น โอ้ บ่ได้ใส่ เอ้า โมทนาสาธุ มีอยู่บ่อยู่นี่ มีพระอยู่บ่เบิ่ง มีอยู่ตั่วนี่ เดี๋ยวไปใส่ก่อนซั้น ใส่บาตรก่อนครับ เห็นพระแล้วใส่บาตรก่อนเนาะ ใส่บาตรก่อน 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 โอ้ย ก่อนเด้อ ทำอะไรพี่นี่ ฮะ เก็บขวด นะ ครับผม
อาภิวาทนาสิริสันจังทาปจายโนจัตตุสมา
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ สี่สิบ ชุดหนึ่งครับหมดยังครับ
จ้า
หมดแล้ว หมดแล้วไม่ได้ใส่แล้ว อันนี้ข้าวเปล่า อย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะ ไม่มีแล้ว
ข้าวเปล่าก็ข้าวเปล่านี่แหละอ่ะขอน้ำด้วยครับ
ค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวจะถามลุงเขาก่อน
อ่ะเอามาใส่เอามาเลยเท่าไหร่เอ่ย
เขาสั่งข้าวเปล่ากับน้ำเหรอ
สิบห้าบาทครับขายสิบบาทครับ
สิบบาท
สิบบาทครับ
อ่ะ กับข้าวหมดกับข้าวหมด กับข้าวหมด
ครับรอก่อน
อ่าเออไม่ทันเอ่อผมแลกแบงค์ห้าสิบก็ได้ครับหรือยังไงแบงค์ยี่ก็ได้
ไม่พอเลย
โอเคไม่เป็นไรครับผม
ขอโทษทีครับ
ครับ กับข้าวก็หมดครับหลวงพ่อกับข้าวหมดเนาะเอา
อะไรก็ได้อะไรก็ทำได้หมดทำบุญ
ปัจจัย สาธุ
เออ ผักผลไม้แล้วก็ใส่ได้หมดทำบุญมาเออมีน้ำไม่น้ำไม่ตักน้ำ
ครับไม่เป็นไรครับ
รับก่อนนะ ยาตาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะตุทินาเปตานังอุปกาปติทิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสเมสตุสัพพิเรนสังขปา จันทุปนาราสุยาธามินิโชติราสุยาธา สุขีติคายุโกภาวะภิวาทนาสิริสันติจัง ยุทธาปจายโนจตโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลางายโยภาวะตุโยมาตาโยปฏิภาณตัว สุขาสนาตาเมทาวีสุขังโนวาติคาจติอายุทัตวาพระลังวานังสุขังปฏิภาณตัว ทิคายุสวาวุตยาทายตุปปา ปฏิติ สาธุ ครับ เออแล้วเราไปถามว่าแน่แม่ได้มา
อ่าเดินตามฝั่ง
โอเคครับ ทำบุญปีใหม่กันเนาะ อืม ได้แต่ข้าวเปล่า ได้แต่ข้าวเปล่ากับน้ำกับข้าวเบิดมื้อนี้คนทำบุญหลาย ข้าวเปล่าถุงหนึ่ง ข้าวจ้าว ข้าวสวย แล้วก็ น้ำ แก้วหนึ่ง แล้วก็ก็เลย เอ้า ถวายปัจจัยหลวงพ่อไปร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยบาทเนาะครับเนาะ ปัจจัยคือเงินก็เอาไปเปะที่จริงเงินบ่แม่นปัจจัยดอกถ้าตามเว้าความจริงแล้วเงินก็เป็น สิ่งแลกเปลี่ยน แต่ว่าก็เอาไปแทนเป็นปัจจัยสี่ได้ คือเอาไปซื้อ แฟ้บ สบู่ ยาสีฟัน เนาะ ค่ารถค่าลาเอาไปซื้อ ซื้ออย่างอื่นได้นะข้าวน้ำท่ำปลาที่อยู่อาศัยก็ได้เอาไปแลกเปลี่ยนได้ทุกอย่างอะนะบางเทื่อมันจำเป็น รักษาพยาบาลเจ้าของว่าซั้น แล้วก็ให้เงินคนเก็บขวด คล้ายๆว่าเพิ่นทุกข์เพิ่นยากหั้นล่ะไป โอกาสเพิ่นน้อยกว่าเรา ก็ให้เพิ่นไปห้าสิบบาท ก็เอา บุญกุศลนี่ก็โมทนานำกันเด้อผู้ข้าขออุทิศส่วนบุญแล้วก็ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้คุณพ่อผู้ข้าคือคุณพ่อโอมทำสะอาด คุณแม่ผู้ข้าคือคุณแม่เบาะทำสะอาดแล้วก็ลูกสาวข้าพเจ้าที่เสียไปคือน้องอุ้มบุญทำสะอาด แล้วก็ปู่ย่าตายายข้าพเจ้า เนาะ เอา แผ่แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้จักหน่อย หันธรรมยังอุทิศนาทิฏฐานาคาทายโยพนามเส อิมินาบุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตราจาริโยปกาลาจะมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมัง สุริโยจันทิมาราชาคุณาวันตานาราปิจะพรหมมาลาจะอินทาจะตุโลกปาลาจะเทวตายะโมมิตา มนุสสจะมัจฉตาเวลิกาปิจะสเพสตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเทนตุขิปังปะเปทะโวมาตัง อิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนาจะกิปาหังสุลเพเจวตันหุปาทานาเจตานัง เยสันตาเนหินะธัมมายาวะนิพพานะโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวะยัตถะชะโตภะเวภะเว อุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโกวิริยัมหินามาลาลพันตุโนกาสังกาตุนจะวิริเย สุเมพุทธาธิปะวโรนาโถธัมโมนาโถวรุตตโมนาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตะโรมะมัง เตโสตะมานุภาเวนามาโลกาสังลพันตุมา สาธุ พุทโธอรหังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนพุทโธอรหังกัมมะโตเมตังกัมมะพันธนังชีวิตตังให้ไปจุติให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิด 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 ยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณัสสะโทปปะกโหตุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณัสสะโทปปะกโหตุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณัสสะโทปปะกโหตุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทธาโสธีภวันตุเต สาธุเด้อผู้ขาขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปถึงคุณแม่ผู้ขาคือคุณแม่บอสทำสะอาด ก็คุณแล้วก็คุณพระอมทำสะอาดแล้วก็น้องอุ้มบุญทำสะอาดขอท่านพญายมราช อ่ารวมไปถึงปู่ย่าตายายของข้าพเจ้าแล้วก็เทวดาประจำตัวข้าพเจ้า แล้วก็เทวดาประจำ อยู่เรือนอยู่ศาลอยู่ไร่อยู่นาของข้าพเจ้า ขอให้ท่านพญายมราชจงไปบอกท่านทั้งหลายมาโมทนาบุญนี้ด้วยเถิดถ้าท่านทั้งหลายอยู่ในภพที่ทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์และมีความสุขท่านทั้งหลายอยู่ในภพที่สุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปโดยเถิดสาธุ โอเคครับผม โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี